กินได้ พอ
แกะ
โชว์เพื่อนๆด้วยกินอะไรอยู่อ่ะ
มันก็กิน ไหนว่าใส่ซอสตรงไหน
ชิมก่อน
โอเค มันแคมหมด spicy
ชิมก่อนสิลูก หนูต้องชิมก่อน เป็นไงล่ะ
หึ
รสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้ มันเปรี้ยว
ใส่มะนาวไปไง
แต่มันไม่เปรี้ยว enough
มะนาว
มันแค่เปรี้ยว like middle
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยถ้าเกิดว่าใส่อันนี้อีกมะนาวอ่ะ
โอ้ ใส่ไปครึ่งลูกแล้วมะนาวอ่ะใส่เหลือ
มา แล้ว
ดีแล้ว
หึ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ครับ เห็นนะ
ฮะ
เห็นนะ
เห็น
ก็ turn on อันนี้ป่ะ
เปิดแล้ว จะรวนไก่หน่อย
เอาอีกได้ปะ
ฮะ
เนี่ยไล่มา
พอแล้วลูก
แล้วอีก ได้มันหายเผ็ด
ไม่มีแล้วลูก
มันมีให้จริงหายเผ็ดปะมันจริงแคม
ไม่มีมันมันพอดีแล้วนะแม่ว่านะ
มันเผ็ด
มันเผ็ดอะไรไม่ได้ใส่พริกเยอะอะไรขนาดนั้น
It's still เผ็ด ไม่ใส่ how much Mom
อืม
ใส่ how much
ใส่น้อยกว่าที่หนูใส่เองอีกอ่ะ
เออ
หนูใส่เองอ่ะหนูใส่เยอะกว่านี้อีกนะพริกอ่ะ หมูสิหมูอ่ะมันจะได้หายเผ็ด กินแต่เส้นอ่ะหมูอะกินหมูมันไม่ได้คลุกลงไป
อืม
มาเติมให้
อืม
กินไม่หมดก็เอาไปกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้ หืม
อืมอืมอืม no no อืม
ทำไมอ่ะ
อืม Let's go. เผ็ดแล้วกี้แกะ
อืมหนูกินเผ็ดเยอะกว่านี้อีกเคเว่นอย่ามาพูดเลย
แต่มันเผ็ด
ปกติหนูกิน ปกติ
ที่เผ็ดหนูกินมันเปรี้ยวเผ็ด
หนูกินดิหนูกินเผ็ดมากกว่านี้อีกไอ้กินผักเลย นะ
กินผัก ผัก
อ่ะ
ผัก ให้เอาได้เลยจ้ะ
หยิบอ่ะ ปกติหนูกินเผ็ดมากกว่านี้อีกหนูจะมา
ที่เผ็ดอันนั้นมันไม่เผ็ด
ใส่ซะแดง
มัน มันที่น้ำมันเนี่ย
ใส่พริกซะแดงเผือกเลย
อันนั้นมันไม่เผ็ดนะ มันเผ็ดอย่างนี้อันนี้เผ็ดอย่างนี้เลย นี่เลย
พริกแกงอะไรบ้างไม่มี มีแต่พริกแกงเผ็ดแล้วนะ แกงเผ็ดก็ได้
หืม อะไร
อืม รวนไก่อยู่ อันนี้อร่อย หน่อไม้เนี่ยอร่อย
ไม่รู้กินยังไง
ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว
เขียนบอกไม่ไหวแล้วตอนนี้มอยบอกไม่รู้กินยังไงเดากลิ่นยังไง
<laughs>
มอยทำอะไรมอยทำงี้
อืม ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว
Sure อร่อยนะ
อร่อย
อืม
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบ
อืม ทำไมถึงทำงั้น
ฮะ
ทำไมถึงกินอย่างนี้
กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยอ่ะ พรุ่งนี้ตำน้ำพริกกะปิกินดีกว่า กินกับเนี่ย ผัก
What's that?
chili sauce อ่ะ
Is it the chili sauce?
เพิ่มเผ็ด
อืมหนาว หน้าหมูอ่ะ
อืม รวนไก่อยู่
เนี่ย
อะไรนะ
ชอบกินเนี่ยไม่รู้อะไรชอบกิน Pickle something.
โก้เหรอ ผักดองเหรอ
Yeah.
โก้อะไรผักดอง
Yeah, it's a pickle.
อร่อยก็กินเนี่ยกินกับก๋วยเตี๋ยว
<gasps> หนาว
กินเผ็ดแล้วหายหนาว
Still หนาว ดูแต่อย่างนี้ อ่ะ
เอ๊ะทำอะไร
คือเห็นนี่อ่ะผักอ่ะ
แม่รวนไก่ และผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดไก่ กินกับข้าว กุ้งหน่อยดีกว่ากุ้งแห้ง อ่ะเอาไหม กุ้งแห้งนี่เพื่อนให้กุ้งแห้งอ่ะ
Yes. จะอิ่มแล้วแต่โอเค อืม
อิ่มแล้วเหรอ
ครับ มา ไม่อยากกินละ for dinner. ไม่บอกหนูนั้น
ฮะ
มาบอกหนูห้ามกิน a lot for dinner.
อืม ไปอิ่มแล้วก็บ๊ายบายเพื่อนๆยังไม่อิ่ม
No. เดี๋ยวนี้เสร็จ
เหรอโอเค
No, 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 no. No.
แม่ตำน้ำพริกกะปิ พรุ่งนี้แม่จะได้ไม่ต้องตำ ตำใส่ตู้เย็นไว้
มา
พรุ่งนี้เผื่อตื่นสายไปวิ่งไปโรงเรียน ไม่มีเวลาทำกับข้าว
ไม่ใช่ว่าอยู่ bathroom the whole time นะ
ไม่รู้
ห้ามวิ่ง a lot นะ ว่าจะ be late.
เออวิ่งอะร้อนแล้วไปโรงเรียนสายทีอ่ะโดนครูบ่นทุกทีอ่ะ
เอาขยะออกวันนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ไหมอ่ะ
โอ้ใช่ลืม
วันจันทร์มัน holiday มันอาจจะมาวันเสาร์ก็ได้
เดี๋ยว
เอาออกไว้ก่อน
เดี๋ยวเก็บเก็บขยะก่อนขยะเปียกไม่มีอยู่ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิลมันเต็มมาก
ใส่ถุงไม่หมดเหรอ
รีไซเคิลมันเต็มนะ
เอาออกไปดู
ขยะเปียกไปเดี๋ยวมันจะเน่า ไปคนอันแหละไป อ่ะยกไป
แค่ อิ่มละ
Say bye แม่เอาขยะ
Bye subscribe um อะไรกัน
Please subscribe and ขยะตามซับ
Subscribe um subscribe and follow my Instagram, hit the like button and bye.
ขยะทิ้ง วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์รถขยะมา
ถ่ายอยู่ไหมวะ
แม่เหรอถ่ายแม่ทำกับข้าว
อือฮึถ่ายแล้ว
ถ่ายได้
โอเค อันนี้ separate video นะ
อืม
นี่ separate video นะ
อืม โอ้ยมันจะผิดอีกไหม
อะไรแพะ
พริกถูกเลย
ไหนกินพริก หนาวถ้าเกิดมัน shaking อะ sorry ถ้าเกิดมันหนาวตอนนี้ so ถ้าเกิดมัน shaking sorry โอเค จะถ่ายไม่อ้อย Every day in the kitchen. ไปเอาแจ็คเก็ต
อืม
ไปเอาแจ็คเก็ต
แล้วหนูไม่ต้องเอาชุดเอ ไอ้นั่นไปโรงเรียนแล้วเหรอมันหนาวเหรอ
อะไรอ่ะ
พี อี อ่ะ
อืมต้อง still เอานะ
แล้วหนูเอาวันไหนอ่ะ
ฮะ
เอาวันไหนอ่ะ
I already out to school. ต้อง out to school every day.
นะ
ต้อง wear every day even ถ้าเกิดมัน snowing or อันนี้อ่ะ
นะ
เฮ้ย เอาอันนี้วางตรงไหนอ่ะ
หน่อไม้ไม่หมดแล้วหน่อไม้มานี่ เอาวางไว้นี่แหละ หนูทำการบ้านเสร็จยัง
Yeah, no.
หนูก็ไม่ทำการบ้าน
ถ่ายน้อยหรือไม่ถ่าย ตาม
ฮะ
ถ่ายน้อยไม่ถ่าย
ใช่แล้วผิดอ่ะ
เออจะถ่าย the whole kitchen นะ โอเค
แม่เสร็จแล้วนี่แม่ตำพริกเสร็จแล้วนี่ ดูน้ำพริกแม่ยัง
ยัง I think I did, but I'm not sure.
ตำพริกกะปิ
กินกับอะไร
กินกับนี่ไงหน่อไม้นี่ไงจะชิมหน่อไม้นี่หน่อย นะ
Say bye.
พอละบาย
Bye.
ชิมก่อน
โอเคไม่มาชิมก่อนเลยอันนี้
ใส่มะนาวไป
อันนี้วิดีโอของหนูนะ โอเค แล้วที่ว่าทำ put the name and then baked by Kevin.
อืม
Say bye.
บาย